วันนี้เรามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องหย่องลดโลกร้อนนะครับ สงสัยว่าหย่องมันเป็นลดโลกร้อนเนี่ยทั้งนั้นที่มันตัดไม้ทำลายป่า อันนี้ให้ concept ไว้อย่างนี้ครับ ของบริษัทเดสปิลนะหรือว่าชาวาเลตเดสปิลนะครับ เป็นค่ายหนึ่งของทางฝรั่งเศส เขาก็จะมีหย่องที่มันเป็นพวก สาม ต้นไม้แล้วกัน ไม่ใช่ สาม ดาวนะครับ เขาไม่ทำเหมือนของทางออแบร์เนี่ยเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยนะครับแค่นี้เอง ที่มันมี <laughs> ซึ่งตรงเนี้ยสำหรับช่างนะยังไงผมก็ต้องตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแค่นี้เขาก็มาคัดเป็นหย่องประทับตาคำว่า planet นะครับเนี่ย planet ก็คือรักโลกอะหย่องรักโลก อันนี้คือเกรดสามดาวนะครับ สังเกตนี่ figure สวยเนี่ยก็หมายความว่าตัวลายไม้นะครับ ถ้าลายไม้แผ่นหลังไวโอลินลักษณะแบบนี้มันจะเฉี่ยวนะครับ เห็นไหมมันจะคล้ายๆกันเลยเนี่ยเขาเรียกว่าตัดแบบ slab cut ไงแนว slab cut แต่ถ้าเกิดว่า quarter cut มันก็จะไปเป็นอีกแบบนั้นนะนะ quarter cut ก็คือ frame มันจะเฉี่ยวเฉี่ยวแบบเห็นชัด ตัวหย่องเนี่ยบางทีบางอันนี่ก็แทบจะดูไม่ออกเลยเฮ้ยว่ามันเสียตรงไหนเหรอนะฮะอันนี้ให้ดู แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นต้นไม้สามต้น แล้วก็จะประทับตาอยู่บนสีแดง เป็นหย่องสำหรับลดโลกร้อนพูดง่ายๆคือไม้เนี่ยมันจะทิ้งไปโดยที่เขาไปทำฟืนเขาก็เสียดาย เอามาทำเป็นหย่องไวโอลินนั้นมันทรงคุณค่ากว่า แล้วไม้พวกนี้บางทีเนี่ยอายุการเก็บของเขาเนี่ยอาจจะเกิน ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีนะ โดยทั่วไปเนี่ยการเก็บของหย่องเนี่ยก็คือต้องบ่มให้ได้ ยี่สิบห้า ปี เหมือนกับไม้แผ่นหลังไวโอลิน แล้วก็เอามาทำการแปรรูป ส่วนอันนี้ของไวโอลินเดี๋ยวให้ดู หาตำหนิแทบไม่เจอ คือจะใช้คำว่ามัน คิว ซี ไม่ผ่านนะครับในสมัยหนึ่ง เมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว เสร็จแล้วก็ไปค้นไม้พวกนี้มา เอ้ยเขาดูว่ามัน คิว ซี ไม่ผ่านเขามาตัดแปรรูปออกมาเป็นหย่องลักษณะนี้ คือคนทำเขารู้แก่ใจ เหมือนกับช่างเนี่ยรู้แก่ใจ แต่ว่า <laughs> คนใช้งานอาจจะไม่รู้ ซึ่งธุรกิจนี้ก็เทาๆนิดนึงครับ มันจะประมาณนี้ว่าถ้าเราไม่รู้เราก็เสียรู้นะครับ ส่วนเรื่องวันนี้ที่จะมาพูดเนี่ยหย่องเนี่ยครับ มันของเชลโลนะ อันนี้ทางของเดสปิลเขาเป็นคนจัดทำเดสปิลแล้วก็ชาวเลตนะในตระกูล เขาจะมีหย่องทรงเบลเยียมนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดก็อธิบายมาเลย ถ้าเป็นลักษณะของ หย่องทรงเบลเยียมเนี่ยก็จะมี สี่ส่วนสี่เนี่ยนะ leg width เนี่ย standard ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ standard อยู่ที่ เก้าสิบเห็นไหมบางทีก็เขียนไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า เราไปซื้อหย่องที่เป็นลักษณะ ทรง French นะ French หน้าตาไงเดี๋ยวอธิบายอันนี้จะมองเห็นนะนี่นี่คือ French นะลักษณะอย่างนี้นะครับไม่เบลเยียมเนี่ยสังเกตขาง่ายๆว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ หรือว่าดูจาก arc นะครับ arc ก็คือเตี้ย arc สูงเนี่ยมันจะเป็นเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้ผมมี the French นะตัวอย่าง เบลเยียมเนี่ยคืออย่างนี้เห็นไหม arc มันสูง แล้วก็ปีกข้างๆเนี่ยมันจะควักเข้ามา ลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็แน่นอนเป็น French นะ French นี่ก็เรียก French เหมือนกัน เพราะฉะนั้น French ก็คือดูจากตรงนี้นะครับ Hard ear อะไร dimension พวกต่างๆ ตรงนี้ก็จะถูกเขียนไว้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ถ้าใครถ่ายแล้วเก็บเอาไว้ไปดูก็มันมีประโยชน์ ส่วนเรื่องของตัวไวโอลินก็อธิบายไว้ในนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไวโอลินนั้นจะมีแค่ทรงเดียวไม่มีอะไรมาก ถ้าเป็นตัวของไวโอลินนั้นเราก็จะมีเรื่องของ length ขาเนี่ยกว้างอยู่ที่ สี่สิบสอง นี่คือ standard เมื่อกี้นี้ของเชลโลเนี่ย เก้าสิบ นะ เห็นไหมเก้าสิบ คือ French เบลเยียมนะอ่าเบลเยียม เก้าสิบ เหมือนกันเห็นไหมก็คือเบลเยียม นะครับ standard นะคำว่าสีเขียวนี่คือ standard ของเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปหาหย่องแล้วขามันกว้างนะ กลับมาดูทางด้านนี้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ความรู้เนี่ยมันต้องรู้กันแบบให้ลึกไปเลย ส่วนทรงเบลเยียมนั้นขายังสามารถขยายออกไปได้อีก สองมิลลิเมตรด้วยเครื่องมือ คุณดูทรงของไอตัว บล็อกที่ผมวางล่างนะ เห็นไหมว่าตัวเชลโลเนี่ยมันเล็กกว่าบล็อก แสดงว่าตัวนี้มันไม่ใช่ สี่ส่วนสี่หรือ standard size ความกว้างของตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัววัดครับ ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง อันนี้คือไซส์สามส่วนสี่นะ พอไซส์สามส่วนสี่คุณมาดูดิ เขาก็จะเขียนไว้เลยสามส่วนสี่ แปดสิบสองมิลลิเมตรเห็นไหม ขากว้างนะ เห็นไหม แปดสิบสองมิลลิเมตรสามส่วนสี่นะครับ อ่าอันนี้อันนี้คือไซส์ข้างล่างนะ ถ้าหนึ่งทับสิบก็หกสิบเนี่ย อันนี้สี่ส่วนสี่เนี่ยมันมีหลาย standard ไงเขาบางครั้งก็เอา เก้าสิบสอง บางครั้ง เก้าสิบสี่ บางครั้ง เก้าสิบหก แปดสิบแปด ก็มีนะนะแต่ว่า standard คือ เก้าสิบ นะครับ อันนี้คือสี่คนที่เล่นสี่ส่วนสี่เนี่ย standard size เนี่ย บางครั้งมีรสนิยมของทางเรื่องเสียงก็คือพวกมืออาชีพ แต่ถ้าเป็นมือสมัครเล่นก็ไม่มีใครไปทำไอ้หย่องที่ขาพิสดารความกว้างเกินกว่านั้น เขาจะทำที่ standard เท่านั้นนะครับ standard สามส่วนสี่ก็คือ แปดสิบสอง ตามตรงนี้ของเขาเลยนะ ด้านนี้ที่ผมวัดเนี่ยนี่คือ แปดสิบสอง นะครับ ส่วนตัวนี้อ่ากล้องหันกลับมาทางนี้ ตัวนี้คือสี่ส่วนสี่เห็นไหมเวลาเราซ่อม พอเราวัดไปไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย standard เห็นไหม ตรง F hole มันปาเข้าไป เก้าสิบ เก้าสิบสี่ นะ อย่างที่เราบอกว่า เก้าสิบสี่ เห็นไหม เก้าสิบหก คุณสามารถไปเลือกใช้หย่องที่มันมีความกว้างของขาอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ได้เลยเห็นไหม ตัวนี้เหียลงเจียงนี่ match กับของคุณเลยนะ เก้าสิบสี่ เป๊ะเลย นะครับ เพราะว่าเราวัดจากตรงนี้เป็นหลัก แต่ถ้ามันล้นออกมาจากตรงนี้เนี่ย ไม่ควร standard คือเราจะไปดู double bass เราไปดูไวโอลินเราหรือว่าเชลโลเราอะไรเงี้ย เรามาวัดที่ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงรูตรงเนี้ยมันแคบเข้ามาแล้วมันได้แค่ เก้าสิบ แต่คุณอยากจะไปหาหย่องที่มันเป็น เก้าสิบสี่ หรือ เก้าสิบหก คุณก็จะเจอปัญหาคือหน้าตรงนี้มันจะยุบลงไป ความรู้วันนี้ก็ ให้ไว้เพียงเท่านี้โดยสังเขป เรื่องเสียงที่มันจะได้คุณภาพที่ดี ทรงของหย่องก็มีผลนะครับ แล้วก็ความกว้างของขาก็มีผลละใช่ แต่ว่าถ้าจะให้ได้ standard ที่ดีก็คืออย่าให้มันกว้างเกิน บริเวณนี้แค่นั้นเอง สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่างกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย